Valtra คือหนึ่งในผู้ผลิตรถแทรกเตอร์ชั้นนำของโลกจากประเทศฟินแลนด์ ที่มีชื่อเสียงมายาวนานในด้านความทนทาน ประสิทธิภาพและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในภาคเกษตรกรรม รถแทรกเตอร์ Valtra ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักในทุกสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะพื้นที่ชนบทที่ต้องการความแข็งแกร่งและความเชื่อถือได้สูง ความโดดเด่นของ Valtra จุดเด่นของรถแทรกเตอร์ Valtra คือความสามารถในการปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานเฉพาะด้าน เช่นการไถพรวนดินการลากจูงการพ่นยาหรือการทำงานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่ง Valtra มีระบบสั่งผลิตแบบ Build Your Own ให้เกษตรกรสามารถเลือกอุปกรณ์และฟังก์ชันที่ตรงกับความต้องการของตัวเองได้โดยตรงจากโรงงาน นอกจากนี้ระบบเกียร์อัจฉริยะและเทคโนโลยีควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสยังช่วยให้การขับขี่และควบคุมงานต่างๆ ง่ายขึ้นกว่าที่เคย ความแข็งแกร่งและทนทาน รถแทรกเตอร์ Valtra ขึ้นชื่อในเรื่องโครงสร้างตัวรถที่แข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานหนักเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในพื้นที่ลาดชัน ดินโคลนหรือในสภาพอากาศที่หลากหลาย ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมของประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานที่มีการเพาะปลูกและทำไร่ในพื้นที่ที่ท้าทาย เทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำสมัย รถแทรกเตอร์ Valtra รุ่นใหม่ๆมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart Farming เช่นระบบควบคุมผ่าน จี พี เอส ระบบ Auto Guide สำหรับควบคุมทิศทางอัตโนมัติ ระบบจัดการข้อมูลไร่นา Precision Farming ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถวางแผนการทำงานได้แม่นยำ ประหยัดต้นทุนและลดการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็น อีกทั้งยังช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างยั่งยืนในระยะยาว รุ่นยอดนิยมในประเทศไทย ในประเทศไทยรถแทรกเตอร์ Valtra ที่ได้รับความนิยมมีหลายรุ่นเช่น Valtra A Series ที่เหมาะสำหรับงานทั่วไปในไร่นา ด้วยขนาดกระทัดรัดคล่องตัวในการใช้งานและประหยัดน้ำมันส่วน Valtra N Series และ T Series เหมาะสำหรับงานขนาดกลางถึงหนัก มีแรงม้าสูงระบบไฮดรอลิกที่มีประสิทธิภาพและห้องโดยสารที่สบายเหมาะกับงานที่ต้องใช้เวลานานต่อเนื่อง บริการหลังการขายและอะไหล่ Valtra ให้ความสำคัญกับบริการหลังการขายอย่างมาก โดยมีศูนย์บริการและตัวแทนจำหน่ายในหลายจังหวัดทั่วประเทศ พร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมจากต่างประเทศ รวมถึงการจัดหาอะไหล่แท้ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้มั่นใจว่ารถแทรกเตอร์ของคุณจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีสะดุด ความคุ้มค่าในการลงทุน แม้ว่า Valtra จะอยู่ในกลุ่มรถแทรกเตอร์ระดับพรีเมียม แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพความทนทานและประสิทธิภาพในการใช้งานระยะยาวแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่ไว้ใจได้และช่วยลดต้นทุนในระยะยาว สรุป Valtra ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแทรกเตอร์ แต่คือ คู่หู ของเกษตรกรที่พร้อมจะลุยไปกับคุณในทุกฤดูกาล ด้วยคุณภาพที่เหนือชั้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและการบริการที่คุณวางใจได้หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่แข็งแรง ใช้งานง่ายและตอบโจทย์การเกษตรยุคใหม่ Valtra คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม